สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CRPim Preem กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนมารู้ถึงความแตกต่างระหว่างแอป Weibo สีเหลืองกับสีขาวนะคะ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วเราสามารถเล่นอันไหนได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ พิมจะบอกว่าทุกคนพวกเราเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง2แอปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาว แต่ว่าทุกคนก็จะงงว่าแบบเอ้ยเล่นอันไหนดี อันนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ก็คือเดี๋ยวพิมจะมาบอกว่ามันต่างกันยังไง มันต่างกันนิดเดียวเองค่ะ เราสามารถเลือกได้หรือว่าเราจะเล่นทั้ง2แอปก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พิมจะมาพูดถึงแอป Weibo สีเหลืองก่อนเลย แอป Weibo สีเหลืองนะคะ เป็นแอปสำหรับชาวจีนเล่นเนาะ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเราถึงสมัครไม่ได้สักที เพราะว่าแอป Weibo สีเหลืองเนี่ย เหมือนเขากีดกันชาวต่างชาติเนาะ เพราะว่าเขาแบบไว้ให้สำหรับชาวจีนเล่นโดยเฉพาะเลย แอป Weibo สีขาวนะคะ เป็นแอปสำหรับชาวต่างชาติ เป็นแอปที่แบบเล่นง่ายแล้วก็ฟังก์ชันไม่เยอะ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่าฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันของมันจะแตกต่างกัน ก็คือเขาจะบีบแอปสีขาวให้มันน้อยลงจากที่แบบเดี๋ยวพิมพ์จะยกตัวอย่างเช่นนะคะ แอป Weibo สีเหลืองเนี่ยสามารถไลฟ์สดได้เขียนบทความได้ แต่แอป Weibo สีขาวเนี่ยไม่สามารถทำได้เนาะ เป็นแอปที่เขาไว้ให้สำหรับชาวต่างชาติเล่นเนาะ ถ้าสมัครแอป Weibo สีเหลืองได้ก็สามารถเล่นได้ทุกฟังก์ชันเลยค่ะ มันแตกต่างกันนิดเดียวเองค่ะ เราสามารถเล่นได้ทั้ง2แอปค่ะ หรือว่าถ้ากลัวเปลืองพื้นที่ก็เล่นแต่สีขาวก็ได้ ถ้าแบบไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะเนาะ ถ้าแบบไม่ได้แบบมาแค่ ถ้าเกิดมาแค่ติดตามดาราเฉยๆเนี่ยสามารถเล่นแอปสีขาวได้เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะเล่นเองแบบโพสนู่นโพสนี่ไลฟ์สดลงสตอรี่อย่างเงี้ยก็ให้มาเล่นสีเหลืองได้เนาะ เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันแบบฟังก์ชันมันเยอะมากทุกคนแบบเยอะจนเราแบบเล่นไม่เป็นเลยใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ วันนี้พิมจะมาบอกแค่นี้แหละ ก็คือแบบใช้เวลาไม่นานเลยทุกคน โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ เดี๋ยวอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพิมพ์อีกเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย